So normally how much we can sell it?
Three fifty?
สามร้อยกว่าบาท นี่คือหลักการเพิ่มมูลค่าที่ณวันนี้เจ้าของร้านอาหารหรือคาเฟ่เบเกอรี่ของเราจำเป็นจะต้องเข้าใจ Torpenguin กับเลโนตวันนี้เรา partner กันครับทำหลักสูตร BakeryStartup เราจะเรียนกันทั้งหมด สาม วันเต็มนะครับ วันแรกเราจะพูดเรื่องธุรกิจเบเกอรี่เลย คุณทำอาหารเป็นแต่คุณไม่เข้าใจธุรกิจ คุณตั้งราคาไม่เป็นคุณคิดต้นทุนไม่เป็นก็คงไม่มีประโยชน์ วันที่ สอง เราจะลงมือปฏิบัติแล้วว่าเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มจากขนมที่เรามีอยู่ยังไง และว่าสุดท้ายเราจะพาไปดู case study จริงคาเฟ่ตัวจริง เจ้าของเบเกอรี่ตัวจริงกันว่าเฮ้ยไอทฤษฎีที่เขาเรียนไปไอที่เขาเคยเรียนทำอาหารอะไรมา ถึงเวลาเอาไปใช้จริง มันใช้ได้จริงๆไหมวิธีการคิดของคนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจคาเฟ่เบเกอรี่ต้องมีอะไรบ้าง หลักสูตรเดียวได้ สาม เรื่องเลย ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่โรงเรียนเลโนตอิมแพคเมืองทองธานี ณวันนี้เราอยู่ในตลาดที่การแข่งขันสูงมาก ทุกคนพยายามลดต้นทุนละ มันอาจจะต้องกลับมาคิดอีกมุมหนึ่งคือการเพิ่มมูลค่าจากวัตถุดิบเดิมที่มี แล้วผมเชื่อว่าคอร์สนี้ตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอน ใครสนใจหลักสูตร BakeryStartup นี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้